สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พบกับผมที่ช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้ก็พาน้องน้ำฝนมาหาคุณแม่นะครับ คุณแม่ผักบุ้งนะครับผม พอดีว่า พาน้องน้ำฝนมาปล่อยกินหญ้าที่ทุ่งนานะครับ เหลืออีก พี่ทองคูณกับน้องขวัญเงินยังไม่มานะครับ เลยพาน้องน้ำฝนมาดื่มน้ำเลยก็แวะมาหาแม่ผักบุ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ จะไปพาพี่สีดอทองคูณกับน้องขวัญเงินกลับบ้านนะครับ นี่ครับ คุณแม่ ผักบุ้งนะครับ กับสาวน้อยน้องน้ำฝนนะครับผม น้ำฝนน้ำฝนเป็นไงบ้างฮะมานี่เด้อ เดี๋ยวครับดมกลิ่นคุณแม่เลยนะครับ น้องน้ำฝน อาบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ดมกลิ่นคุณแม่นะครับ เนี่ยคุณแม่ผักบุ้งเป็นไงคุณแม่ผักบุ้งนะครับ นิ่งเลยครับ นี่น้องน้ำฝนครับ เหมือนกันไหมครับ เหมือนคุณแม่ไหมครับ น้องน้ำฝนนะครับ เหมือนคุณแม่หรือเหมือนคุณพ่อครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เนี่ยแม่ก็เอา เริ่มโตเท่าแม่แล้วนะครับ น้องน้ำฝนของเรานะครับ น้องน้ำฝนก็ได้อายุห้าขวบแล้วนะครับผม ครับ คุณแม่ก็นิ่งเลยครับ เป็นไงบ้างนี่ คุณแม่ก็พอดีก็ คุณแม่ผักบุ้งก็มาจากแม่น้ำมูลเหมือนกันนะครับผม แต่อยู่คนละที่นะครับ ส่วนเราก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับผม เรื่องเล่น ไม่ว่า เอ้ย เรื่องกินไม่ว่าขอแค่ได้เล่นนะครับ น้องน้ำฝนนะครับ ให้เขาได้อยู่กับแม่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวสักพักก็ จะพาเขากลับบ้านนะครับ ต้อง ไปรับพี่สีดอทองคูณต่อนะครับผม พอดีว่าน้องอีทก็ไม่อยู่ ไปโรงเรียนนะครับ เลยผมก็ต้อง พาน้องน้ำฝนมาก่อนนะครับผม นี่ครับ เนอะแม่แม่ไม่เล่นกับลูกเลยนะครับ เป็นไงบ้างแม่นิ่งเลยครับ น้องน้ำฝนนี่ก็เรื่องเล่นไม่อย่างเดียวครับผม อ้าวเล่นกลิ้งอีกแล้วครับ อ้าวแม่มาแล้ว แน่ อ้าว อ่ะเหมือนตอนเด็กเลยนะครับเหมือนตอนเด็กเลย แน่ เป็นไงบ้างฮะ นี่ครับความน่ารักของคุณแม่ผักบุ้งกับ น้องน้ำฝนนะครับผม แน่จุบกันด้วย แน่เอา แม่เฝ้าแล้วครับแม่ นี่ครับ อ้าวชื่นใจเลยนะครับอาบน้ำเสร็จก็เล่นดินต่อนะครับความน่ารักของเขา เอา เอา เต็มที่เลยน้องน้ำฝนเอ้ย แม่ไม่เล่นเลยแม่นี่เฝ้าเลย อ่า นี่ครับเอาถูอีกแล้ว เล่นอย่างเดียวเลยนะครับน้องน้ำฝนของเราครับไม่สนใจอะไรเลย นี่ครับเดี๋ยวก็ ให้เขาได้อยู่กับแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับผมไปรับพี่สีดอทองคูณต่อนะครับผม นี่ครับ ครับ ครับผมพอดีก็ อาบน้ำให้พี่ทองคูณกับน้องขวัญเงินเพิ่งเสร็จแล้วนะครับผม กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ แวะกินอ้อยก่อนนะครับผม ก่อนจะเดินกลับบ้านนะครับมาเลยมาไป กลับบ้านมา นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งมาจากทุ่งนานะครับผม ส่วนน้องน้ำฝนก็กลับก่อนแล้วนะครับ เอาไปนี่ครับ ท้องป่องเลยครับทั้งพี่ทั้งน้องนะครับผม ไปไปละเฮ้ย นี่ครับ ส่วนน้องน้องอีทก็ไปเรียนแล้วนะครับผม น้องอีทไปเรียนนะครับเลย ไม่ค่อยมี ตากล้องนะครับผมอาจจะสั่นบ้างนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม กำลังจะเดินกลับแล้วครับอ่ะไปละเฮ้ นะครับบรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผมบรรยากาศยามเย็น มาสาม ก็ ยังไม่ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะครับผมเอาความปลอดภัยของเราไว้ก่อนนะครับ เอามาแต่ละเชือกก่อนนะครับผม ไป นี่ครับบรรยากาศสวยมากนะครับ บรรยากาศเดินกลับบ้านนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผม เอา ครับนี่ก็ถึงบ้านผมแล้วนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบ้านของผมนะครับไม่ใหญ่ไม่โตนะครับเดินไปกลับบ้านเลย ไป นี่ครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบ้านของผมนะครับ ส่วนผมก็จะนอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นอนติดกับ ช้างนะครับผม ส่วนข้างนั้นก็เป็นน้องน้ำฝนนะครับ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ สองหนุ่มของเรานะครับวันนี้ ครับ ไปเร็ว ไป น้องขวัญก็กินอย่างเดียวนะครับเรื่องกินนะครับผม ปล่อยให้เขากินด้วยกันก่อนนะครับ พอดีก็จะไปฟันหญ้าต่อฟันหญ้าต่อนะครับให้เขาอีกนะครับผม คลิปนี้ผมก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านใดชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆนะครับผมผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ